โอ้พระเจ้า
มีอะไรกวนใจนายเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรมากหรอก
ก็ไม่มีอะไรมาก แค่นายดูเหนื่อยนะ และนั่นน่าจะเพราะฉันด้วย
ก็ ฉันแค่กังวลเรื่องเดนจิกับพาวเวอร์กลับบ้านมานะ
อะแค่ปล่อยพวกนั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอ
นายเคยเห็นพวกเขาแล้ว ใช่แน่นอนเว้ยใช่ใช่
มาอ้าย ไม่ใช่อ่ะ
ก็จริง และถ้าฉันเป็นนายแล้วก็ฉันจะไม่คิดมากกับมัน
นายไม่เคยกังวลอะไรเลยไม่ใช่เหรอ
แน่นอน และฉันก็รับมือมันได้ด้วย มนุษย์ควรเรียนรู้สักอย่างสองอย่างจากฉันนะ
แต่หมายถึงการเรียนรู้จากการที่แบบขี้เกียจชิบหายเลยนะ พวกนายคิดว่าเขาคุยอะไรกันเหรอ
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณ Himeno และพวกเราก็ไม่ควรไปแอบตามเขาด้วย
เนี่ยไปอะไรนี่มันสำคัญสำหรับภารกิจมาก
คือผมชื่อ Arai แล้วภารกิจอะไรอ่ะ
ฉันไม่เชื่อใจปีศาจนางฟ้า
ไม่ใช่ว่าคุณแค่อิจฉาปีศาจเทวดาเหรอ
แล้วมาไอ้
คุณอิจฉา
คุณอิจฉาคุณ Himeno ว่าทำไมทุกคนมาที่นี่อ่ะคุณแอบอยู่หลังพุ่มไม้แล้วก็นั่งจ้องพวกเขาทั้งหลายแล้วนะมันไม่ยากหรอกที่จะคาดเดา
เฮ้ยพวกมาทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเงียบๆดิเดี๋ยวพวกเขาก็รู้หรอก
พวกเรารู้ตัวตั้งนานแล้ว
Himeno เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก
Himeno นั้นแอบตามพวกคุณมาทั้งวันเลยล่ะ แล้วเธอก็เขียนโน้ตที่เกี่ยวกับพวกคุณสองคนด้วย
อะไรอีกมึงอย่าเป็นอย่างนี้ดิวะไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยอย่าทำให้กูดูแย่ได้บ่ โน้ตเหรอ เอาจริงดิ โอ้เดี๋ยวเจอละ เฮ้ยไหนมาดูหน่อยสิ โอ้เฮียนี่ลายมือลายตีมันเนี่ย
นี่เธออิจฉาฉันเหรอ
อะไร ไม่
เดี๋ยวนะ นี่คุณเฮมี่แอบชอบเจ้าหัวแหลมอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
โอ้นี่คุณรู้ด้วยเหรอ
มันค่อนข้างยากเลยนะที่จะบอกว่าไม่รู้อะ
นี่น่าจะเป็นความรักที่สุดโต่งระหว่างมนุษย์สองคนนะ
พวกเราไม่ได้เดทกันเลยนะ โอ้พระเจ้าเราไม่เหรอ
แล้วทำไมผู้หญิงขี้เมาวัยกลางคนต้องอิจฉาฉันล่ะ
นี่นายรัก Aki หรือเปล่า
เฮ้ย ขี้แง
พวกเราไม่สามารถกอดได้ซ้ำโดยที่ไม่ Aki ไม่ให้ระเหยอ่ะมันไม่ได้ผลหรอกนะ
โตเดี๋ยวตัว
แค่ บอกมาว่าชอบหรือไม่
ก็มนุษย์ทุกคนที่ฉันเจอมันก็เหมือนกันหมดนะ แต่นี่มันแตกต่างนะ ในด้านปีศาจแล้ว เขาก็ดูดีเลยทีเดียวเชียว
นี่นาย ฉันไม่เคยรู้เลยว่านายรู้สึกงั้น
อย่าทำให้แม่งเข้าใจผิดสิ ฉันก็แค่ขอบคุณไอติมที่นายซื้อให้เอง
ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าทำให้นายอารมณ์ดีขึ้นได้ฉันจะซื้อให้ก็อีกได้นะ ชีวิตฉันจบแล้ว พวกเขารักกันนะ
แล้วทำไมคุณไม่ถาม Aki ตรงๆเลยล่ะ
อ๋อ ใช่ เธอเป็นผู้หญิงที่จะนอนหลับกับไอ้เลื่อยยนต์นะ
ฮะ
เฮ้ยนี่มึงทำอะไรกับท่านเลื่อยยนต์นะ
จะไม่ทำอะไรเลยนะคืนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูจะกระชากหัวมึงเอามีเลยเฮ้ย